อืม
เอามักน้ำบอลนี่พี่น้องเนาะอันนี้ได้เป็นตัวเลย ฝันตั้งแต่งวดที่แล้ว
อืม
เนาะยังบ้าดอก
ตามบ่พี่น้อง
เนาะ ตามงวดนี้พี่น้องสองเจ็ดหาครับผมอ่าสวัสดี FC ทุกคนทุกคนครับผมอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเนาะเอาวันนี้มาติดตามรับชมรับฟังเนาะตามแนวทางอ่าของแม่หน่อยครับ ผมสำหรับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมเด้อพี่น้องเด้อก็คือ จุดถูปปูแสนคำเนาะพี่น้องเนาะกะเพิ่นสิว่าจังไดได้ตัวใดอีกวันนี้ เอาฝากไว้ให้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อเอาพิจารณาเบิ่ง
ชัดแจ๋ว
หืม
อืมมักบ่พี่น้อง
กับปกติคุณแม่เพิ่นสิจุดวันพุธ
อ่า
เนาะวันพุธนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แอดมินก็เดินทางมา
อ่าจะไปหมู่บ้านนี่
มาตามต่อแนวทางนั่นแหละ
อ่า
เอ่อ
ยังคือเก่ายังอยู่
ของเอ่อปู่แสนคำ
อ่าอ่าไปเลยเห็นบ่พี่น้อง
เนาะ อ่า โอ้งามเด้องามนี่
อืม
เด้อพี่น้องเด้อเลขงามขนาดเลย พี่น้องเห็นบ่เลขสวยครับเนาะเพิ่นจุดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืมจุดจุดครั้งเดียว
อ่ะแม่เพิ่นจุดครั้งเดียวเนาะเห็นกันครับบ่
นอกจากนั้นเพิ่นก็สิไปเอาไปเสี่ยง
อ่าเพิ่นก็ไปเสี่ยง
ฝันดีบ่ดีหรือว่าฝันไปแต่ได้เงินได้คำเพิ่นก็สิบอก FC เฮา
อ่า เป็นตะโศกตะหมานบ่
ให้พิจารณาเมืองเอา
อืม
นะคะ
อ่าพี่น้องเห็นกันครับบ่
มีตัวไหนมั่งล่ะมาหาเอง
ครับผมเนาะเห็นไหมเดี๋ยวมีจะซูมให้เบิ่งลมแรงด้วยวันนี้
อืมลมแรงแรง
ลมก็แห้งพี่น้อง
ลมแรง
เด็กปูแสนข้ามสีเขา
อ่าลมซา
มาหวดลงรถกันจะล่มมาลึงคือสัตว์พี่น้อง
เออ
ค่ะแม่หน่อยค่ะ
เนาะ
สวัสดีก่อนค่ะ
อ่าครับผมเนาะ
จ้าดีจ้า
มาแล้วแม่หน่อย
อ่า
อ่าแม่หน่อยปู่แสนคำค่ะ
ครับผม
อืม
อ่า มาแล้วพี่น้องมาแล้วใครที่รออยู่เนาะอ่าแม่น้อย ปูแสนคำเอ่อเลขกะงาม
อืม
โตชัดเจนพร้อม
อืมเนาะ
โตใหญ่อีกต่างหากดำคือเรืออยู่พี่น้อง
ตัวใหญ่ บ่บ่ลบจักตัวเลย
ครับผม
อืม
แต่ที่สำคัญคุณแม่เพิ่นก็จุดไปแล้ว
อืม
เนาะแต่ว่าเอ้ย
ถูกอันนี้เสี่ยงไว้แต่ตองวดพุ่นบ่แม่
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าเสี่ยงไว้แต่ตองวด
หืม เจ้
เสียงไปแต่ตองวดผ่อนนี้บ่ได้จุดนะเพราะว่าสุขภาพบ่ดี
ครับผม อืม ก็เลยเอาทูบดอกนี่ดอดอ่าที่เตรียมที่สิจุดนี่เชียงไว้แล้ว
ครับ
อ่า คือขอไว้แล้วว่าเถอะ
เออเขาก็ตั้งใจไว้แล้ว
ครับ
มือคืนของวันที่คืนวันอังคารหั่นน่ะ
อ่า
อืม
แม่ก็เสี่ยงใส่หัวบ่นอนแต่จุดธูปดอกนี่น่ะ
เออก็ ครับ
ฝันดีมีแนวใดว่าฝันได้เนื้อได้หยังได้กิน
ป้าโท
ฝันล่วงหน้าเลยหั่นนะ
อืม
โอ
ธูปตัว้นี้หั่นนะ
ยังคันได้จุดนี่
คือก่อนก่อน
บ่ทัน
มาหาเอง
ที่จุดเจ
ได้จุดค่ะ
อืม
เพราะว่าคันมันอิหยังกะสร้างอยู่ในนี่
ค่ะ
เลขอยู่ในจะออกตัวไหนกะสร้าง
ค่ะ
โอ้ก็ได้เกี่ยวฝันเกี่ยวว่าได้กินเลย
ค่ะได้กิน
ป้าโทษป้าโทษบาทนี่
ก็เลยได้มาก็เลยมาจุดมือเช้าบ้านนี่เช้ากับวันพุธ
ครับผม ครับ
อ่า
มาจุดตั้งแต่เจ็ดโมงพุ่นละ
โอ้
ค่ะ
ตาเศร้าเลย
ค่ะแต่เช้าปานนี้เรียบร้อย
อืม
โอ
แล้วก็ได้สี่สองเก้าเมื่อคืนนี่เอาไปฝันให้พ่อ
้
ให้พ่อไปเสี่ยงพ่อกับฝันว่าได้เมียแขก
ฮึ
เขียนเลขตัวนี้ให้นั่นละ
เออ เอาไปเสี่ยงมึงดูสิ
เออเขียนเขียนสี่สองเก้า
อ่ะ ค่ะเขียนสี่สองเก้านี่แหละ
แล้วได้เพิ่มอีกคนนึง
ฝันว่าได้ เออได้เมีย
ถ้าเป็นแขก
ได้เมียเป็นแขกแต่ว่าคนหลายหลายว่าสั่นก็แปลเอาค่ะ
อืม
พี่น้องว่ามันสิเป็นตัวใดส่วนแม่เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าบ่ได้ฝันเป็นธรรมดาธรรมดานะ
อืม
แต่มีแนวใดอยู่แต่ว่าจำบ่ได้ มันลืม
โอ
อื้ ม
คิดว่าเลขสิเข้าโลดเลขสิอยู่ในนี่โลดนะคะ
อืม
อืม
คิดว่า
ครับ
อืม
เพราะว่ามันมีแรงสัมผัสเพราะว่าแม่ใส่หัวมันนอนไว้แต่โดนแล้วนะ
ผม อ
อืมืเอาเพิ่นเอาถูกไปเสี่ยงเลย
ม
อ่า
ตะโดนแล้ว
อ่า
แต่ตะเอาหมดเป็นละพี่น้อง FC
อืม
อ่า
อ่า แต่ว่าเพิ่งจุดไปเมื่อวานนี้เมื่อวานเป็นวันพุธนะ
อ่า
อืม
มื้อนี้เป็นวันพฤหัสเอาอย่าพลาดเด็ดขาดเลยค่ะเด้อแนวทางปู่แสนคำ
ครับผม
จุดครั้งเดียวเด้อค่ะเด้อทูบแม่หน่อย
เอาให้พ่อคนไปเสี่ยงแต่ว่าได้เมียอีกคน
ค่ะ
ป้าดทั่ว
แต่จังว่าแม่ฝันธรรมดาบัดนี้ให้ไปให้แม่ชีอยู่วัดเพิ่นเสี่ยงเพิ่นก็ว่า
ค่ะ
มีแนวใดอยู่หั่นนะ
โอ
โอ้
ได้เข้าอยู่หั่นนะ
้
สสำหรับเลขตัวนี้
ค่ะเลขอันปู่แสนคำนี่ล่ะ
โอ้บ่เป็นเสียงผู้เดียวตัวนี้
อืม เออ
เพิ่นเสี่ยงผู้เดียวยังแต่แม่ดวงบ่ได้ถาม
โอ
เออ
มันยากอ้ยู่
คือเอาไปเสี่ยงหมดทุกคน
อ๋อ
เสี่ยง
แบ่ง
อา
ทุกคน
แบ่งกันเสี่ยงเลขตัวนี้
ค่ะ
ไผไผสิว่าจั่งใดแหน่ติ
อาที่เข้าว่าเขาสิเป็นจังไดติ
โอ
ค่ะ
้
โอ
แต่ว่าเพิ่นก็เอาไปเสี่ยงอันต่างประเทศนํอยู่
้ ครับผม
ลาวกับห้าน้อยนํนะทุกครั้ง
อืม อืม
อืม
ที่จุดมันก็เข้าทุกครั้งอะนะของต่างประเทศ
อืม
อื
ครับ
ม
แต่ว่าห่วยมันสิเข้าทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศแล้วหมดนี่
อื
บัดนี้แรงจูงใจที่ว่าอันแนวทางเด้อ
ม อืม
คือการเลือกตั้งผู้แทนนี่เนี่ย
อ่ะไปไหนเนี่ย
พรรคที่มาแรงไหมเบอร์ยิบเก่าแม่ก็ห่วยเล่งใส่สองเก่าทั้งนี้แล้ว
ฮะ โอ้มันตรงกันพอดี
เสียง ค่ะ มันถือกันพอดีแม่ว่าสาธุเด้อคันเลขอันผู้นายกสิได้เป็นน่ะเบอร์ยิบเก้าอีหลีนี่เห็นแล้วแม่ก็เกี่ยวกับตัวนี้เลย
เออ โอ้
อืม
โอ้ คนบางคนก็เอาไปตีเป็นตัวเลขพร้อมเนาะ
ค่ะเอาไปตีค่ะ
อา
โอ้
ก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ก็คือบ่ ค่ะ
อืม
ให้ใส่
ส่วนตัวแม่หน่อยนะคะนี่
เออ
อ่า
อืม
นี่จ้ะ
อ
โอื
ม้ อ่าพี่น้องอ่า
โอ้เลข4มันมาก่อน
ค่ะ
สี่สองเก้า
ค่ะ
อืม
สี่สองสองสี่สองเก้าเก้าสองสี่เก้าเก้าสี่
งามหมดคู่ตัว
อืม
บ่กล้าตัดเลย
อืม
รอบนี้บ่กล้าตัดเลย
บ่กล้าตัด
อืม
แต่คอมเมนต์เข่งๆก็คือสองเก้า
โอ
โอ้
ค่ะ
ส่วนตัวขันว่าให้ขันว่าให้ตัดให้ครับ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
คือสองเก้าแต่ว่าแต่ว่าได้หันก็คืองามเบิด
สองเก้า งามหมด
อืม
มีสิทธิ์มาได้หมดทุกตัวนะคะ
อื
แม่นสี่เก้าเก้าสี่พี่น้อง
ม
โอ้เป็นยังไงผู้ใดมักชุดใด ถ้าไล่จากข้างล่างก็เก้าสองสี่
ครับผม
บนล่องล่างสี่สองเก้า
อื
ค่ะ
ม
อืม แต่ตัวเลขก็ชัดชัดๆฟันกับฟันดีครับ
ค่ะ
โอ้ได้ได้อันยังก่อนเพิ่นว่าพ่อจันทร์ได้เพิ่มอีกสงสัยสิได้หมานอีกสิได้เงินหลายขึ้นมาอีก
พ่อ ค่ะ
เออ
เออ
พ่อก็เสี่ยงนั่นนะ
อ่าพ่อกับไปเสียง
ฝันว่าได้เมียแขกว่าซั่น
โอ้ เสียงเด็กปั๊บเลยฟันมานี่แม่แขกเลย
ค่ะ
โอ้เด้อ
ก็จังว่านั่นล่ะอ้าย
ว่า มาฝันในสันโนบาทเนี่ย
โซกๆมันๆเด้อค่ะ
โอ
เออ
้ เอาก็มี
ค่ะ อันนี้ค่ะ
พี่น้อง ตัดเดี๋ยวเริ่มตัดเนาะกับสี่สองสองสี่สองเก้าเก้าสอง
เออ อ่า
สี่เก้าเก้าสี่
อืม
เนาะพี่น้องเด้อเนาะสำหรับอ่าแนวทางผู้แสนคำเนาะ
อ่า
ก็อย่าลืมผู้ใดมักผู้ใดที่ติดตามแนวทางคุณแม่อยู่กับประมาณนี้
อืม
เนาะเพราะว่าจุดที่เดียวเท่านั้น
ค่ะ
อ่า
จุดที่เดียวนะแม่หน่อยเนาะ
ครับผมเนาะจุดที่เดียว
จ้า
ถูบกับเสี่ยงไว้แตะต้องวดคุณนะ
อืม อ่าครับ
จ้าเอา
ถูบ
อ่าก็ยืมตามเด่นเราสองเก้า
เออเก้าสองนั่นแน่พี่น้อง
อืมเก้าสองสองเก้าอืมสี่เก้า
อืม
กลับหัวบ่ล่ะเหรอ
อุ้ยไปกลับกับมันหลาย
โอ
ฮะ
้
เอา
มันสิเป็นหัวปวดติ
เออ
อืม
หลายหงายตึมหลายเลยเด้เด็กกระไดปูดิกระไดหัวกับเก้านี่
อืม
อ่าพี่น้องเอาครับอย่ากลับก็กลับไป
จ้า
อ่า ผู้ใดก็
ค่ะ
เนาะ
พิจารณาเมืองเอา
ครับผม อืม
ผู้ใดที่เคยติดตาม
ถ้าสองเก้าก็
อืม
ออกดูอยู่
แม่นอยู่ ตัวนี้เนาะมาเองเนาะ
อืมออกดูออกดู
เลขที่ออกส่วนมากเป็นเลขที่เฮาเอาออกมาแล้วนะเก็บเลขปู่แสนคำทั้งหมดนี่ที่ออกมา
อ่า
อืม มีให้เห็น
นี่ให้เห็นมีหลักฐานนะคะ
อืม
เอาปี
บางงวดเขาสามตัวเลย
เอาปีนี้ก็สิเป็นแหกบานสำหรับอ่าหลังสงกรานต์
ค่ะ ค่ะหลังปีใหม่ไทย
เนาะหลังปีใหม่
กระซ้ำกระซ้ำปีใหม่
ค่ะ
อ่าก็ลองเบิ่งว่าปู่เพิ่นจะให้เข้มเข่งบ่
อืม แม่นแม่นแม่นเป็นเป็นเป็นงวดแรกของปีไม่เพราะว่ามันเพิ่งจะสงกรานต์ไป
อ่า อ่า ครับ
ค่ะ
แล้วก็สิลงหน้ามันเริ่มไถหน้าแล้วดิ
ผม อ่าอ่า
อ่า
ว่าล่มมาเริ่มตึมต่ำว่าจันว่า
อืม โอ
อ่าหน้าก็เลยเปลี่ยนแนวว่าเปลี่ยนน้ำล่ม
้ เริ่มเริ่มสิทำหน้าอีกแล้วพี่น้อง
จ้า
เนาะเริ่มฤดูกาลแล้ว เอาให้แข็งๆบ่ได้เงินนั่นลงให้ลงหน้าเด้อปูเนาะ
อืม
อ่าผู้ใดติดตามเด้อพี่น้องเด้อปูแสนคำแม่หน่อยเนาะก็ประมาณนี้
ค่ะ อืม
อ่าเด็กงามอยู่
เลขสวย
ครับผมก็ฝากไว้พิจารณาเบิ่ง
อืม
อืมก็คือเน้นๆก็คือสองเก้าบ่แม่
มาเป็น สองเก้า
ค่ะ
โอ
ลอง้เข้าเข่งๆเลย
ผู้ใดมักนั่นแม่หน่อยก็ไปหยิบ
อ่า
บ่ต้องกลับหัวดอกแม่
ไปได้อพี่น้องเด้อคนละใบสองใบสลากกินแบ่ง
บ่ต้องกลับหัวเต
ค่ะ
หัวมาต้องกลับ โอ้หามีรอบนี้เพิ่นว่า
บ่ต้องหันหัวลงดอกว่าติ
เออ บ่ต้อง
หัว
เก้าคักแม่
อ่า
อ่า
อืม
เอาแคปภาพแคปภาพ
อืม
เสียงกับเสียงก็ถือว่าดีอยู่เสียงเสียงก็ได้
อืม ครับผม
หน่วยความฝันพ่อมันก็เข้าดีอยู่เราฝัน
เออ
อ่า
ฝัน
โอ้แต่บ่ได้ฝันเป็นได้ตัวอื่นแมันบ่
บ่บ่มีตู้หั้นนะเป็น
โอ้สุเทียเรา
โอ้มีแต่เอาไปจะเอาแต่ตัวนี้ไปเสี่ยง
พ่อเราก็ พ่อเราก็ฝันคักไอ้บ่งวัดนั่นหาหนึ่งสี่นั่นนะโอ้ย
อืม อ่าโอ้ย
อืม
อืม
เข้าคักเข้าแน่เนาะมาเอง
ครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผมเนาะ
ครับครับ
อ่า
เดี๋ยวแถมอีกจักหน่อยแล้วค่ะงวดที่แล้วพ่อฝันได้เป็นตัวหั่นนะ
ว่า
ฮะ
ยังกว่าแม่
ว่าอั่นเขาสิซื้อรถให้
เอา
ปู่แสนคำนี่ล่ะสิซื้อรถให้สิเอารถรุ่นสองเจ็ดหาโอ้ยแม่ก็ไป
เมื่อที่แล้ว
อืม
ทุ่มของวันที่แล้วเนาะ
สองเจ็ดห้า
แล้วฝันในสองเจ็ดหาหรือมันสิลอยมางวดนี้ก็ไม่ทราบ
อืม
โอ้ได้เป็นตัวเลย
แต่ฝันได้เป็นตัวบัดแม่ก็
ก้อนสิก้อนสิออกบ่หมายถึงว่าถ่าย
อันมัน ฝันตั้งแต่งวดอัน
ถ่ายงวดคือต่องวด
ค่ะ ฝัน
คันฝันถ่ายงวดมันสินำมาที่แม่
หันล่ะ
โอ้ถ่ายงวด
ท้ายงวดของวันที่สิบหกเมษายนน่ะ
ที่ผ่านมา
ครับผม
ค่ะแม่กระติงตัวนั้นเลขผู้สันคำแม่บอกเอาเลยดิ
เป็นตัวเลยบ่
ค่ะ
โอ
สิ้ซื้อรถให้รุ่นสองเจ็ดหานี่สมบัติเลข
อืม
รถรุ่นเนี่ย
โอ้ คือพ่อพ่อเพิ่นฝัน
ค่ะ
อืม
มีคนจะซื้อรถให้บอกฮึ
ค่ะ ปูแสนคำส้มปูเนี่ยอยู่นี่แหละ
อืม
โอ
ทีนี้เราสิเราสิไปอยากเฮ็ดหน้าแล้วบ่มีรถมีล่าว่าซั่น
้ โอ้แล้วจม
อืม
เราจมอ่ะเนี่ยเขาเลยว่ากูสิซื้อรถให้มึงว่าซั่นโอ้ยกูบ่มีเงินดอกว่าซั่นกูสิซื้อเอารุ่นนี้ล่ะรุ่นสองเจ็ดห้าว่าซั่น
อ่า โอ้
อันนี้เป็นโตเลยเนาะ
สอง
ค่ะ
โอ้ยอย่าถิ่มนะพี่น้องเด้อ
โอ้อืม
แต่มันมานะเพราะว่าเราฝัน
เอาน้ำน้ำเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อ
น้ำน้ำน้ำมันจะเป็น เออ
แม่ก็
เพิ่งคิดออก
ทุกข์ เงินสองเจ็ดห้าแล้วเว้ย
อื
ว่าตรงนั้น
ม
โอ้ที่แน่ที่แน่ๆได้ยินเป็นโตพุ่นเนาะสอง
โอ้
ค่ะ
เจ็ดห้า
โอ้คือปู
ค่ะเป็นสองเจ็ดห้าเลยหั่นนะเทื่อมันเทื่อเลขเก่ามันสิมันลอยหลังสินะ
เอาได้
อืม
ขอฝากนะ
สามตัวปะนั้นเนาะ
ค่ะ
ได้สามตัวปะนั้นเนาะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันยังทันออก
อืม
ว่าแน่ที่นี่งวดนี้
จังว่าสิ
โอ้ที่ซื้อรถอันไถให้รุ่นสองเจ็ดห้า
ค่ะ
ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
มันมีบ่หั่นนะบ่นั่นไป
มันมีบ่ล่ะรุ่นเออ
บ่ฮู้จักคือกันบ่ไปถามเลย
อืมบ่รู้แล้ว
แล้วก็บ่ได้เว้าสู่ให้ฟังหั่นนะ
หมอให้เนาะ อืมโอ้ พี่น้องเอ้ย
บ่เว้าสู่ให้ฟังดิ
อืมอืมอืม
เอาเพิ่มเติมเข้ามาอันนี้เป็นตัวนะคะสองเกตหานี่
เพิ่มเติมครับ อ่า
ใครอยากตาม
เอาฝันได้เป็นตัวสามตัวปันเนี่ยเนาะบ่นำได้จังไหนพี่น้อง
อืม อืม
อ่า รุ่นสองเจ็ดห้า
แล้วพ่อจันก็ฟันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ อ่า
อืม
เอามักน้ำบอลนี่พี่น้องเนาะอันนี้ได้เป็นตัวเลย ฝันตั้งแต่งวดที่แล้ว
เออ อืม
เนาะยังบ้าดอก
ตามมาพี่น้อง
เนาะ ตามงวดนี้พี่น้องสองเจ็ดห้า
อืม
อืม
อันนี้เป็นเลขฝันพ่อจันเม็ดเดียว
ครับผม
อืม
นะพิจารณาดู
อืม
ผู้ใด
เอาเอาสามตัวเลยดิเนาะ
มักนำ สามตัวแค่นั้น
สองเจ็ดห้า
อืมมันมียีบอกรุ่นรถไทยสองเจ็ดหา
อืม
FC
อ
ถามหาเฮง
ืม เอาสั่นละพี่น้องเนาะ
ผู้เป็นสร้างหมดดิ
ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้ออ่าพิจารณาเบิ่งเอา
แต่แม่ก็บ่ฮู้
อืม
สามตัวเข่งๆก็มี
ค่ะ
เลขทูกก็มี
อืม
เนาะแต่ว่าสองเจ็ดห้าก็อย่าลืมอย่าถิ่มเพราะว่าถือว่าเพิ่นให้คำมั่นสัญญาเลยเด้
อืม ได้รถไถมันเป็นรถใหญ่ความนี่รถไถ
ปูเนาะ อ่าเพิ่นสิซื้อให้มันก็ต้องมีเงินหลายแสนเติมแล้ว
จ้ะ
หลายแสนแล้วรถไถเนาะไหม
อ่าก็สิได้เนาะโอ้ พี่น้องเอ้ยโศกๆมันๆครับผม
อืม อืม